ไอ้เหี้ยหายใจไม่ออกไอ้สัตว์สูดปานไม่ได้เนี่ย
อะไรหรอ
โควิดติดโควิด
โมคิมูอุดตันมากกว่าไอ้สัตว์เอ้ย
ขี้มูกอุดตัน อ่ะมาแล้ว ว่ามา exam ไอ exam
ยืนรีเรียกเดี๋ยว ไม่ตีกับบอสบอสฟ้าบูเดมอนนะ
ไปไปไป
ไม่รอตะวันแล้ว
เทเซมันตี เทเซมันตีง่าย
ตอนแรกตอนแรกว่าจะรอตะวันแต่ไม่รอแล้ว
ตะวันมาช้าเกิน
มึงคิดไงว่าถ้าเราจะแกล้งตะวันต่อ แค่คิดก็เครียดแล้วนะ แค่คิดว่าวิบัติแล้ว
รีเบิร์ครั้งต่อไปเล่นปลาอะไรดีวะ
อืม
จันตาไหม
อืม
ผมก็อยากเล่นปลาตะวันเหมือนเดิม เอ๊ะ
ไม่รู้ถ้าได้คามาโดะก็จะเล่นจันทานะ
เออ แล้วถ้าผมเป็น
เพราะจะได้วิ่งทนแดด
เข้าหนูแล้วผมไปเรียนปลาวารีแล้วมันจะไม่เหมือนเป็นคาเจโอไอ้เหี้ยที่มันใช้ได้แบบสองปลาเลยไอ้เหี้ย ใช่ไหมใช้ได้ทั้งปลาวารีและไอ้เหี้ยปลาตะวัน
โอเคเข้าสู่ battle นะครับ
เออคันโจ
คิวสามสิบ demon ก่อนที่จะหมดเวลาเอ้ยไม่ใช่ใช่
ก็นั่นแหละก็ก็ก่อนที่มันจะหมด
แล้วก็ระวัง demon บูเอาเฮ้ยกูไปผิดทางขอโทษครับ ต้องไปทางที่แบบว่าไม่ต้องมีไม่มีต้นซากุระ เฮ้ย โฮ โฮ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  โฮ มึงเล่นไอตัวนี้เลยหรือ โอ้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  โอ
สิ่งสิ่งน่ากลัวตอนตอนแม่งไอ้เหี้ยสอบเข้าสู่คือการที่แม่งเจอไอ้เหี้ยอสูรพิเศษอะน่ารำคาญที่หาย
โอ้หลบไม่พ้น
แป๊บนึงนะ ไอตัวอาคาสะมา
เฮ้ย ทิมโดนแต่ไม่โดน แหน่กวนตีนอ่ะไอ้เหี้ยบอสอ่ะไอ้เหี้ยอีกามันกวนตีนกว่าไอ้สัตว์กดปฏิเสธก็โอ้คิดบล็อกเลยชิบหาย
อืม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 
มันต้องติดตามก็ได้ไอ้เหี้ยตัวมึงน่ารำคาญไอ้สัตว์
เฮ้ยพลาด
อุ้ยโอโดนเหวี่ยงโลเลยเฮ้ย
แป๊บนึงมันถึงก็เจออาคาสะเลยเฮีย แบบใส่เลือดได้กับอาคาสะ
เฮ้ย แลกแลกอะไรเนี่ยมันชอบแหลกตอนจอเจอบอสเนี่ยไอ้เหี้ยกู นี่แหละตลอดเลยทุกครั้งเลย ทุกครั้งทุกสถานการณ์ทุกอย่างที่กูกำลังใกล้ตายไม่ชอบแหลกไอ้สัส
เอา stamina หมดเฉย
ผมว่าซื้อมือเหรอเกมเนี่ย
ไปมึงไม่ต้องมาไอ้เหี้ยออกมาจากโลกของมึงอ่ะไอ้เหี้ยอีกาหน้าโง่
เฮ้ย โอ้โห โอ้ย
ไม่มันจะมีหลอดเลือดโชว์นะว่าบอสแม่งเหลือเลือดเท่าไหร่ แต่ไอ้ที่นั่นคือไม่บอกเหี้ยอย่างเลยไม่บอกแม้แต่กระทั่งเลือดเหลือเท่าไหร่ กูจะรู้ไหมว่ามันใกล้ตายหรือมันใกล้ตายยังไง
โอ้ย
บางครั้งกูใส่ skill ไปแทบตัวบทแม่งยังไม่ตายเลย แล้วมันจะมีลูกตัวกระจอกโง่แม่งเกิดมา กูละ
อุ้ย
เออเบื่อ
อืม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 ตายแล้วทียัง
เออสวยต่อยกันเองมึงควายเอ้ย
โอ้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 
ศูนย์ปกติ เสือกว่ะ
นี่แล้วไอ้บอสสีฟ้าแม่งสตันนานเลยใช้พาร์ทเนอร์
โอ้
ใส่มัน
แป๊บนึงนะมันเหนื่อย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 
อีกามาอีกแล้วแม่ง
อืม
ตอนจะมีระบบแบบปิดอีกามาก็อย่างเงี้ยจะดีมาก รำคาญแม่ง
ตอนสู้กับบอส
ตัวปัญหา
ไอตัวเนี้ยตายเหอะ
อีกาแม่งมาอย่างถี่
ตัวมันตัวปัญหาเลยเวลากำลังเซตกิลเนี่ยแม่งว่าชอบ
แม่งตอนสู้กับบอสอีกามาอย่างถี่เลยตอนวิ่งเฉยๆแม่งอีกาแทบไม่มา
เออตายแล้วที ตอนบวกบอสอะหรือบวกอะไรสักอย่างอะ <laughs> มาเลย
จอดคือว่าสีฟ้าเวลามันมันโดนสตัน ตันโดนสตันนานเลย
โอ้
โอเค มาครับ เกือบตายเมื่อกี้ พลาดจังหวะไปเยอะเลยพอเห็นไอสายเลือดอาคาสะปุ๊บ เหวอเลย <laughs> เกือบตายยากมากช่วงแรกๆเนี่ย ปราบ
ความเกเรก่อตัวแน่
ไอ้ดีมอนที่แบบสายเลือดเดียวกับอาคาสะ
เฮ้ยอะไร hitbox คืออะไรอ่ะ คือแม่งกูโดน
ดูดิตัวนี้สายสายเลือดอะไรธรรมดาเปล่าขอเป็นธรรมดาเถอะ
จับแม่งโดนจับคุมมาไม่ระยะแม่งเออ
ๆอืมเออคือหลบหลบหลบแล้วก็ยังโดนอยู่ใช่ไหมล่ะ
โอระยะเออมาก ใช่ใช่แม่งระยะแบบทางที่เราอยู่ห่างมือเนี่ยแบบมันเพื่อแอปแบบเอื้อมไม่ถึงอ่ะแต่มันก็เอื้อมถึงคืออะไรวะ
อืมนั่นแหละธรรมดาแหละ
กูนี่ หลอนเลย
ตาย
แต่บอสฟ้าไม่ข้อเสียคือมันเวลามันโดนตีหรืออะไรอย่างมันจะโดนสตันแบบยาวๆเลย
จึก
ชอบจังเลยมึงเนี่ยอือหือหือหือ
สี่ตัวละ
เป็นไงสัตว์
กินข้าวให้อิ่มกินไอติมให้อร่อย เดี๋ยวก่อนนะ อัพอะไรต่อวะ Shadow Blade โอเคสำคัญอยู่ไอตัวนี้
เฮ้ยตื่นตื่น โอ้ยอันนั้นไงโดนต่อโดนสองเด้งไหมเนี่ยสามเด้งไอ้สัตว์
นั่นแหละถึงไม่อยากสู้ถึงไม่อยากสู้กับบอสตัวนั้นแม่งมันพอมันตื่นช้าอยู่ดีก็ตื่นช้าไม่รู้เป็นไร
โอ้ ชอบ เออบางครั้งแม่งโดนแบบสามเด้งสี่เด้งยกต่อไปเลยแล้วแล้วเอาตายเลย แล้วแม่งมีลูกกระจอกเอ๋อมาช่วยด้วยเนี่ยแม่งเอ๋อมาก กูนี่ต้องรอเลือดให้เสร็จก่อนแม่งจะฟื้นคืน แต่ว่าซื้อที่ครั้งแม่งใช้เวลาโคตรนาน
อือหือหายากว่ะ
สู้เซสึสู้เซสึสู้เซสึมันง่ายกว่าแล้วแถมตีไวตีไวด้วยโอ้ชิวเลยอะ
ที่ปัญหาเนี่ยคือปัญหาที่บอสเนี่ยแหละบอส มันก็ต้องช่วยกันลุมอ่ะช่วยกันลุมตีเชียบอสฟ้ายังไง
ตรงนี้น่าจะขอบแมป
แล้วบอสมันตีปกติมันพุ่งไง
ยาปลาแม่งล็อกไปนั้นยังไม่ล็อกให้ฟาร์มยากมากเลยเนี่ยไอ้เชี่ยลำบากลำบากจัดโอ้โหแม่งยังมีหินขวางกูสติชิบหาย
เจอละ ว่ามาตัวนี้
เฮ้ยโอ
โอเคธรรม้ดา
ไอ้เหี้ยเซสึสไลด์เซสไลด์
พิเศษไม่ใส่ไข่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วบอสแบบกูจะมีอะไรหลายตัวเนี่ยกูแม่งยังเข้าไปเตรียมไม่ทันเลยสัตว์แม่งโผล่มาอีกแล้ว
อ่าตัวกิ้งไปเลยดิ อืมเหมือนเห็นอสูรดูดิเป็นตัวสายตัวธรรมดาเปล่าโอเคธรรมดาเฮ้ย
เมื่อไหร่แม่งจะตายทีเนี่ยไอ้เหี้ยจะได้ไปทำอย่างอื่นด้วยเนี่ยไอ้สัตว์แม่งยังไม่ตายอีกโอ้ยเนาะไอ้เหี้ยสะทุนหมาไอ้บอกรอแบบบอกเรื่องสักนิดนึงก็ยังดีเหี้ยเนี่ยไม่บอกทุกอย่างเลยคือโถควย
อืมเฮ้ย จึกโอเคโอ้โหเต็มเลยลากมาทีละสองตัวพอ
ไอ้เหี้ยเพราะว่าพี่พี่ไอตอนตอนกูลงคนเดียวว่ากูลากอสูรกี่ตัวกูลากอสูรห้าตัว
อย่าหาทำเคยโดนลุมโซมมาแล้ว
เออกูชนะไง
ตอนตอนที่เล่นครั้งแรกอะ
กูไม่แพ้กูชนะ
เออ
วิ่งรอโซน่ารีเสิร์ชเดี๋ยวเนี่ยมันตายแน่เลยกูไอ้เหี้ยต้องเดี๋ยวตื่นมาโลตัสเลย
ตายเฮ้ยไอตัวเนี้ย เออตาย
โอ้หันหน้ามาพอดี
จึก
เฮ้ยกูเผลอใช้จุดอันหัวไปแล้วที่ซัก
จึก
เนี่ยโอ้ยทำไมพุ่งอยู่ดีพุ่งกูก็แบบระยะโอ้
เฮ้ยนั่นไงแม่งโดนจับพุ่งไม่จำได้หนีไม่ทันเลยสัตว์ก็ไม่มีท่าทุ่มแบบว่าอะไรวะที่เป็นหินออกมา
ระยะสั้น
เซิร์ฟนี้มัน
เรื่อยๆแล้วก็ตัว
อ๋อลืมไปตอนสอบแม่งชอบ ping
แค่โคตรแรงเลย
เออแต่ตอนสอบแม่งชอบ ping นะเกมเนี้ย
ใช่ใช่ใช่แม่งปิงแบบมากเลย
ชอบ ping ไม่ได้สอบนานเลยตั้งแต่ไอเนมเข้ามาชวนพี่เข้าสอบแบบงงๆปุ๊บอะโอ้โหลืมไปเลยว่าแม่งต้อง ping ping สองร้อยอะเกือบสามร้อยอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะกูยังไม่ทันได้หลบเลยแม่งโดนอีกแล้วบอสบอสสีฟ้าป่ะไอ้บอสสีฟ้าไปไหนตายเนี่ยเออกว่าจะตายแม่งตีโคตรนานกูตีไปเป็นสิบสิบรอบแม่งกว่าจะตายอ๋อแต่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะแม่งจะตายเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย นี่ไง
บอสสีฟ้าถือแล้วนั่งพักผ่อนตาย
โอ้
กูไม่ทันได้พักหายเหนื่อยเลยแม่งทำไม บอกผมจะฆ่าบอสสีฟ้าตัวไปกูรอไปเกือบสิบนาทีกว่าละ
ฆ่าเซสถือตายไปแล้วสี่ตัวเนี่ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยเอ้ย
เอ้ยไม่ดิ หกตัวเนี่ย
จึก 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 โอเค
ศาสตร์ เอาจริงนะนี่ไปเรียนปานมาก่อนแล้วเข้าก็ได้
เหมือนจะยากแต่ก็ไม่ยาก ไม่รู้ว่าระหว่างสอบพี่เจอบอสฟ้าป่ะนะแต่ถ้าเจอก็เอาแม่งเลย <laughs> เมื่อก่อนนี่ใช้ปานแบบยับอะตอนเล่นครั้งแรกอะ ใช้ปานแบบยับยับอะไม่ตายอะ แต่พอรู้ข้อมูลปุ๊บก็โอเคทำไงทำอย่างงี้งี้งี้นะอะไรประมาณเนี้ยจบ
รู้สึกจะพุ่งตัดแต่โดนขัดด้วยลูกซอง โอ้ หลบไม่ทัน
อืม เจอละอสูร
ไอ้อะไรอ่ะกูจะกด skill อยู่แม่งไปอมตะ แม่งขึ้นก็ได้วะ คือ skill ผมมันจะเป็นอมตะแบบใช่ไหมพี่แล้วจู่ๆแม่งเข้ามาจับกูทำให้กูกำลังวาวาวไปวาวมาไม่จับ
ตอนนี้เต้สู้กับอะไรอะ
บอลฟ้าเนี่ยพี่
เดมอน
วอฟ้าเหรอ
บอลฟ้าเนี่ย แม่งจับกูโดนได้ไงกูไม่เอ๋ย
เช็ค
skill กูอมตะนะเฮ้ยแม่งจับ
โดนจับ
โดนจับขนาดที่ยัง
เฮ้ย
warp ได้อะด้วยความเร็วแบบสายฟ้าเอ้าโอ้โหระยะหินไม่ขนาดนี้เหรอระยะระยะหิน
hitbox อะไรกันเนี่ย
มันอยู่ขนาดไกลไม่โดน
ไกลไกลนะ
ไม่ผมปีนเขาแล้วแม่งระยะหินแม่งพุ่งขึ้นมาข้างบนแล้วโดนสอบผมตายเลย
อ๋อขึ้นได้อยู่แล้ว
แม่งโกชิบหายเลย อืดได้พอตีแรงอีกแรงโกอีกแม่ง บอลแม่งเฮี้ยมากเลย
ไอชิงใช้ช้าดาเมจแต่ชิงใช้โชว์
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไอเต้เล่นไม่ลดเลย ในสควอตอะ
เจอศูนย์อีกหนึ่ง ว่ามา
เลือดจะสี่สิบแล้ ว
อืมเกือบทันเฮ้ยไอ้ชิอีกาแม่งเรื่องหยุด ครับ
อีกามาที
พี่ชินแล้วนะไอเรื่องอีกามา
กา
<laughs> ชินเลยนะ
แม่งรำคาญตอนที่กูกำลังจะบอกกำลังจังหวะจะเข้าไปพูดแม่งมา
อีกาอีกา อีกา
ปาด
มึงมึงจะหกทบไปไหนไอ้เหี้ย มันอาจจะมีความเร็วเทพมาทีวะ
เป็นพี่จับอีกาย่างย่างไฟเลยฮะ
อืมไอ้เหี้ยเป็นเป็นในไมคราแม่งอีเอ่อมอดดาบพิฆาตอสูรเนี่ยอีกาวาร์ปตามกูจุดไฟเผาแม่งไอ้สัตว์
ผมสงสัยว่า
โอ้
สงสัย
แม่งก็
ตรงนี้กระสุน
แค่ว่า
ตายห่าไป
เพียบเลย
เมื่อไหร่มันจะมีท่าแบบความเร็วเทพมาทีวะสายฟ้าเนี่ย ถ้ามานี่ก็คงจะโหดน่าดูเลย
เลย อืมนั่นแหละ
โอเคตายแล้ว จึก จึก มาสองตัวนั้น มาเลยซ้อนกันเลยซ้อนกันเลย เฮ้ย
อืมตัดผ่านเฮ้ยวาร์ปหลบอืมมาเรียกใครวาร์ปมันก็กระจอกไล่สัตว์
โดน damage
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย แม่งเข้าผิดจังหวะไอสัตว์โดนวะ โหแล้วสตันแม่งโดนสตันแบบนานมากๆอ่ะ
โอเค
กูนี่นอนไปเกือบ
เนซุ
ประมาณ
ไม่นะ
โกะในร่าง
สองวิอ่ะ
อัปชวกู
ชายวะเนี่ย เอาไปชวกิ้ง
อืม
แนวสายฟ้าแม่งตันตันบอสได้ยาวๆผมเลยชอบ
กูนี่ดาบสายฟ้าของจริงซื้อซื้อซื้อเลย
ฟ้าสายฟ้ามันได้อย่างเดียวคือเวลาสตันบอสมันสตันเนี่ยโคตรนาน ตายยัง ตายเฮ้ย เฮ้ยมึงไม่ตายจริงดิกูเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ยแม่งตายให้กูหน่อยก็ได้
<laughs>
ตายไหมโอ้โหไม่ตายกูด้วยกูใส่ skill ไปเป็น ตายเฮ้ยว่าตายแหละ ตอนเนี้ย เอ้ยโดนทุ่มอือหือสองต่อมี ผมเกลียดอย่างเดียวคือเวลามันพี่ใช่ไหม มันจะบักขึ้นแบบบินขึ้นกลางอากาศแทนอ่ะ แม่งบักโง่มากเลยอ่ะบักขึ้นบินบินขึ้นกลางอากาศเลยอะ แล้วตกมาก็เสียเลือดอีกอ่ะเสียเลือดเจ็บหนักกว่าตอนที่โดนทุ่มอีก แล้วผมอัพไอ้เหี้ยการตกไว้เลยอะแม่งแย่เลยครับ
เออพอ กระดูกแข็งแกร่ง
แข็งแกร่งกระดูกแข็งแกร่งดั่งท่านชาติชาติ
เฮ้ยบอสมันไม่ตายมึงอึดไปไหนวะมึงปรับบอสให้กูป่ะเนี่ยไอ้เหี้ยให้มันบุกเฮ้ยโอ้โหแม่งเสียจังหวะเลยไอ้เหี้ยแม่งลูกกระจอกแม่งจับให้ใช่ไหมแล้วแม่งบอสแม่งพูดต่อเลยคิดที่หายเอ้ยแม่งแม่งไอ้เหี้ยอสูรมันยาอ่อนผมมึงก็ตามมาเลยไอ้สัตว์เอาไงดีเนี่ยกูควรจะใช้ท่าห้ากับท่าสองมาแต่การตายไหมแม่งมันตามกูติดติดโลเลยเนี่ยเออไอ้เหี้ยตายไปซะบอสกับไอ้เหี้ยบอสอสูรกระจอกกระจอก
อืม
เอา
ไม่ใช่ป่ะแล้ว
เอาพัน
โอเค
เฮ้ยไม่ตายนี่มึงยังไม่ตาย
โอ้
ขนาดโยบาลยังรับมึงไม่อยู่เลยอุ้ยตายเฮ้ยเออตายเอ้าถ้าผมไม่ดีพีอะคืออะไรอะ
เฮ้ย
ฮะ
ปาดคอปาดคอ
ผมไม่ได้ เอพี ฮัลโหลคืออะไรอ่ะ
ไม่ได้ เอ็ก พี เหรอ
เออกูฆ่ามันไม่ได้ เอ พี คืออะไรวะไม่ขึ้นห้าเลยอะกูจากสามพันหนึ่งร้อยไม่ไม่ขึ้นไม่มีการขยับขยื่นเลยตอนมันตายอ่ะคืออะไรเนี่ยบั๊กเหรอ
บากเปล่า
ใช่เหรอวะ
เกมระเบิดบอสตีก็ยากได้อีก
โอ้
ทีก็น้อยบั๊กดรอป
ไม่ได้ไม่ได้เอ
ไม่
พี เลยนะกูไม่ได้ เอ พี เลยแม่งบั๊กเอ๋อ
อืม
บั๊กเอ๋อมากซวยไอ้เหี้ยตีรู้สึก
เต้ไปฟาร์มบอสขวานก็ได้มั้ง
เออฟาร์มฝันจะดูดีไหมนะเขาเกิดไอ้ที่นี่ไม่ง่ายยิ่งไหน
<laughs> อยู่ดีมีอนาคต
ยังดูมีความหวังอยู่เลยแต่ไอ้ที่นี่ไปแม่งไม่ให้
ตีตีตีก็ยากล้มแล้วล้มแล้วแม่งก็ลุกช้า
เออล้มลุกช้ามากเลยเออมากเลยอะ
ไอตัวนี้มันตีสตันนานนะ
ไว้ฟาร์มในในบอสเหี้ยที่มันรูปนี้รูปประคำอยู่
ทำไมพี่ไม่มีปัญหาแล้วพี่มีปัญหาแล้ว
จะได้ไปฟาร์มเอากุญแจด้วยใช่ไหม
เออไปเปิดบอสไอ้เหี้ยคิดตันมาฟาร์มเดี๋ยวว่าสบาย
อืม
อืมคิดไงว่าแอปตินลงเซิร์ฟแล้วแม่งเสกใครกาคูมาเป็นสี่สิบตัวไอ้เหี้ย
ไข่ขาโอ้ยตัวเดียวก็เย่แล้วไม่งั้นเซิร์ฟระเบิดนะ
บอกเลยนะไอ้เหี้ยถ้าฆ่าถ้าฆ่าหมดนั่นได้บอกเลยอีฆ่าได้บอกเลย
สกิลสกิลเดียวร้อย
อี พี แม่งแบบคนแบบบางคนแบบเวลตันละไอ้เหี้ยให้เยอะเกินไงแล้วใครกาคูไม่เกิดแบบสุ่มหรือว่ามันมีเวลาเกิด
แป๊บนึงนะเล่นอะไรอะรอบหนึ่งใช้ประมาณหกหมื่น อี เอ็กซ์ พี มั้ง
ตอนนี้ใครบอกว่าไอ้ไคกาคูมันเกิดกี่กี่ชั่วโมงอ่ะหรือว่ามันเกิดแบบว่าสุ่มมันสุ่มเกิดหรือว่ามันแบบว่าเกิดตามเวลา
ถึงจะเวลตัน มันมีเวลาตามของมันอยู่แล้วมันก็จะสุ่ม
โอ้สุ่มทั้ง
สมมติว่าอ่าอ่าหนึ่งถึงสองชั่วโมงมันจะเกิดในหนึ่งถึงสองชั่วโมงแล้วสุ่มเกิดอะ
โอ้แล้วไอ้เหี้ยตี้บ้าอีกแล้วตี้ไม่เห็นแต่เพื่อนเนี่ยแบบว่าอยู่แต่ยืนข้างๆกันอ่ะ
โอ้หลบไม่พ้น
ออกจากตี้ดีกว่า เอากดออกจากตี้ก็ไม่ได้นะ ออกออกกดออกจากตี้ไม่ได้ด้วยโคตรเหี้ยเลย มันบั๊กเลยนี่หว่าฮัลโหล
ก็เราไม่ได้อยู่ในตี้อยู่แล้วหัวตี้เราออกไปนานแล้วนี่
เอาใครจะกดออกให้อ่ะ
ก็เข้าจังหวัดใหม่
ผมบั๊ก
หาบอสฟ้าไม่เจอว่ะอยู่ไหนวะ เวลาก็จำกัด
มีไหมค่าเอาสูตรธรรมดาเหรอ
เวลาก็จำกัด
ใช่กดดันมาก
ทางบอสก็ต้องมั่ว
ผมว่าผมค่าสูตรธรรมดาอยู่ว่ายังดูดีไหมครับ
ๆมันมีถ้ำฟาร์มฟาร์ม demon อยู่อะ
ทำมาสุด
demon ธรรมดาเลยมีอยู่
อ๋อทำนั้นนะผมไม่อยู่อะ
ตรงเมืองหิมะ
เนี่ยบอสฟ้าเนี่ยโอ้บอสฟ้าตัวเล็กด้วย
ผมจะอยู่ไอ้ทำไอ้ทำตรงข้างๆนั่นแหละ
บอสฟ้า
วอฟ้าแมวอะไรเฮียเออยิ่งหายแม่งบักบักเออเออไอ้เฮีย เอ พี ไม่ได้เออยิ่งหาย กูนี่อุตส่าห์ฟันมันไปเกือบสิบสิบรอบใส่คิวไปสิบ เออชิบหายเลย ค่าก็ยากเลยไอ้เฮีย
ดูพีไอชนะดีกว่าโดยที่พีไอไม่มีปาดพีไอชนะยังไงนะฮะ
เฮ้ยทางนี้ไปแล้วเคลียร์แล้ว
อ๋อผมเห็นตอนนี้แล้ว
เดี๋ยวตรงนู้น
ทิ้ง
อีกสองตัว นู่นเปล่าวะ ใช่ใช่ใช่ครบอยู่ครบตีเลยเฮียสามตัวไอ้สัตว์มาดิ สี่ตัว
นี่โดนแรงดันวิญญาณ
มามานี่มานี่มานี่มันมาจุ๊บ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 กันจุ๊บกันกันเออเนี่ยอืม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 โอ้โอ้ขอขอโทษครับ มามาจุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน เออจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอ้ยมีตัวเนอร์บล็อก
อืมรับสายฟ้า
มาจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเออจุ๊บจุ๊บจวกจวกเฮ้ยเนี่ยแหละสุดยอดปิงสุดยอดปิง
ชี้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  ขอครบ อืม
โอ้ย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 โอ้โห
ชิงชุง
อืมเตะตอนนี้ระยะห่างหนึ่งสามหนึ่งหกสตับ
จึก ค่อยเก็บ
ตอนนี้แม่งบัก อีพีไม่ขึ้นเลยกูรู้สึก
จึก จึก
แล้วบูเดมอนอ่ะ
เศร้าหาย ฮะ
อ่าเก็บเลย
อยู่ที่เดิมแหละไม่มีอะไรมากหรอก
มามาถามพี่ถามพี่ไอ
ไปฟาร์มไอ้เฮียบอสรูปประคำดีกว่า
พี่ไอบูเดมอนอยู่ไหนพี่ไอ
Welcome to Slayer ครับ I take you อ่ะ give you
ไปทำภารกิจถูกแล้วเอา
โอ้ย
หึอ๋อมัน option เสริม quest หลักๆให้ให้ฆ่าสามสิบตัว
เป็น quest เสริม
ไอ้กูไปซวยฉูบ้านชื่อบ้านที่ไหนวะเนี่ยไกล
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แต่ถ้าแต่ถ้าฆ่า Blue Demon ได้ก็คือจบเลยนะ
ใช่เหรอ
อืม
แต่แม่งหาไม่ได้ดิ
หาผมผมจำได้อยู่มันจะเกิดที่ที่เดิม มันจะเกิดจุดจุดเดิมเลย
ได้ชุดละ
ไม่ไม่อยากมันมันไม่อยู่ไหนหรอกพี่ไอ้มันจะอยู่
ไม่รู้ดิเพราะพี่แต่พี่เคยเจอครั้งนึงนะแล้วแต่ตอนนั้นไม่ได้ไม่สู้ไง
มันจะต้องเดินไปตรงไอ้หมู่บ้านร้างที่มันมี
เพราะตอนนั้นพี่ไม่ค่อยรู้ท่าไม่เอ่อท่ามัน
เป็นกระท่อมเป็นบ้านเป็นกระท่อมไอ้
ไม่มันมันมันสุ่มจุดเกิดมันสุ่มจุดเกิด
เป็นบ้านกระท่อมตรงจุดหนึ่งอะ